มื้อนี้นำเสนอ เมนูเหมบกบพี่น้องฮะ เหมบกบอืม เคยได้ยินบ่พี่น้องเหมบกบวัตถุดิบพี่น้อง เตรียมเครื่องเทศพี่น้องหัวหอม พริกแห้งพริกสดพี่น้องตำใส่กันใบมะกรูด หัวหอม กระเทียม นี่พี่น้องเตรียมไว้เนี่ยเอาลงครกไว้ก่อนพี่น้องตอนแรก ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง หัวขิงไข่ครับผมหัวเอามาหั่นพี่น้อง เอามาหั่น เอาหั่นได้แล้วบัดนี้ หั่นเพื่อสิเอาใส่ครกตำนำกันพี่น้องตำให้มันแหลกๆนี่ล่ะอืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาลงครกไปเลย อืมเนี่ย เป็นไดตำตัวบัดนี้ นี่พี่น้องตำเครื่องเทศพี่น้องหัวฉิงไคใบบักกรูด บ่ว่าอิหยังใส่เกลือจักหน่อยมันจั่งแหลกง่ายเพิ่นว่า กับให้มันนัวนำกันพี่น้องเกลือใส่พร้อมกันกับตำนี่ล่ะเครื่องเทศนี่ล่ะ วัตถุดิบขาดบ่ได้พี่น้องกบอืมต้องมีกบเด้อเมียบกบ ก็มีอึ่งเป็นเมียบอึ่งทันที พอแต่น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอาเครื่องเทศลงไป อืมใส่ลงไปเครื่องเทศครับผม ใส่ลงไปพี่น้องเครื่องเทศให้มันหลายจักหน่อยพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวอืมเนี่ย ใส่เครื่องเทศลงไป หลังจากนั้นก็รอให้มันเดือดพี่น้อง รอให้น้ำมันเดือด ให้มันเดือดเครื่องเทศหอมพุ่นล่ะพี่น้องเคี่ยวเครื่องเทศมันหอม เริ่มหอมเตะดังแล้วพี่น้องเครื่องเทศ เนี่ยเดือดคักแล้วเอากบลงไปเมบพี่น้องเนี่ยเมบเด้อ นี่คือลักษณะเมบนี่พี่น้องคันหงาย จะเป็นหงายกบทันทีพี่น้อง บ่แม่นเมบกบ น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ใส่ลงไปพี่น้องอืมใส่น้ำปลาแดกแล้วตามด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องวัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องอืมใส่ลงไป เกลือเฮาใส่พร้อมกันกับตำเครื่องเทศแล้วปิดฝาหม้อใส่ละบาดนี้ฮะ คัก บาดนี้ก็รอพุ่นล่ะให้มันสิสุกพุ่นล่ะพี่น้องฮะเปิดขึ้นมาเบิ่งบัดนี้พุ่นล่ะโอ้เกือบสุกแล้วพี่น้อง ก็เฮ็ดไปจนว่าน้ำมันบกพี่น้องให้มันเหลือน้ำน้อยๆพอได้ จ้ำน้ำนี่ล่ะฮะ เวลาผ่านไปพี่น้องเปิดเบิ่งอีกบกไปน้ำฮะ นี่พี่น้องน้ำก็ยังเหลืออยู่ พุ่นล่ะครับผม เมียบกบเฮา เอาถ่าจักหน่อยให้มันน้ำมันบกให้มันหอม ส่ำหมกหม้อล่ะพี่น้อง กบก็สุกแล้วพี่น้องเฮาก็หงายท้องให้มันเป็นหงายกบจักหน่อยพี่น้องให้ทั้งหลังมันถูกไฟนำฮะ ปิดฝาไว้พี่น้องบัดนี้กบสุกแล้วเด้อพี่น้องจังพลิกคันกบบ่สุกพลิกมันสิคาวอันนี้สุกแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮารอให้มันแห้งซื่อๆรอให้น้ำมันบก บัดนี้ก็ปิดฝาไว้พี่น้องถิ่มเวลาไปอีก จนกว่าน้ำมันสิบกพุ่นล่ะพี่น้อง เปิดเบิ่งพี่น้องอืมบัดนี้ก็ เมียบขึ้นตัวบาดนี้พี่น้อง เอ้ย ปีนบึ๊บ เมียบขึ้นไว้พี่น้องนี่ล่ะเมียบกบพี่น้อง อืม เมียบต่อไป บัดนี้ก็ ปิดฝาไว้พี่น้อง อืม น้ำบกพุ่นละบัดนี้เอาเลยบัดนี้พี่น้องน้ำบกแล้วหยอดน้ำจักหน่อยเอาเลย อืม กำลังเดือดพี่น้อง เริ่มหอมแล้วพี่น้อง หอมคักเลย เครื่องเทศเฮา หัวขิงไข่ ใบมะกรูดเครื่องเทศถูกความร้อนพี่น้อง หอมเป็นตาหน่าย ฮะ นี่คือสูตรผู้ขาเดะสูตรผู้อื่นบ่ฮู้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง สูตรไผสูตรมันบ่มีตายตัวพี่น้อง อันใดแซ่บเฮ็ดหาเอาพี่น้อง ต่อไปพี่น้อง สูตรผมนี่ใส่ ใบกะเพรานำพี่น้องโปะไว้เลย ให้มันหอม เห็นหอมเห็นดีพี่น้องสิบ่ได้คาว ปิดฝาหม้อไว้พี่น้องครับผม เรื่องคาวบ่คาวก็แล้วกันพี่น้องครับผม สุก พันลำอ้อมพู้นล่ะ ฮะ พอจะใส่แล้วจิ้มเบิ่งพี่น้องมันเปื่อยคักไป อืม น้ำน้อยลงไปเราก็หยอดน้ำจักหน่อยพี่น้อง มันสิแห้งเกินไปมันก็บ่ได้จ้ำอา หอมขนาด นี่ล่ะใกล้แล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องบ่ต้องซิมยาก อืม เบิ่งบัดเนี่ย คุณน่ะ หอมขนาดพี่น้อง เมบกบของแท้พี่น้องพร้อมเสิร์ฟ เนี่ย รุ่นนี้บ่มีซิมคือเก่าแล้วพี่น้องบ่แซ่บก็เค็มฮะ แซ่บแน่นอนครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องจ้ำปูดจ้ำปูดเลยพี่น้องเปื่อยดีขนาด กินได้หมดเทิง กบเทิงเครื่องเทศพี่น้อง กินได้ฮอดหัวพี่น้องฮะ